LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ระเบิดศึกแห่งศักดิ์ศรีที่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันศึกมวยรอบเงินชโย เอกแมนทัวร์นาเมนต์พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ การะเกด พอเมืองเพชร มวยสาวใจเด็ดสายลุยจากเพชรบุรี สาวศอกคมเมืองย่าโม น้องนิวสอสุภาพจากนครราชสีมา ซินดี้ซิลเวสเตรสาวน้ำหอมขาลุยจากฝรั่งเศสซามูไรสาวจอมเก๋ามาซามิมาชิดะจากญี่ปุ่น คู่เอกมวยไทยลุมพินีพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ปอนด์ มวยแข้งหนักเชิงสูง แรมโบ้มรัตนบัณฑิตจากเมืองหลวงปะทะกับกัดดูอาตูไอลากำปั้นทะเลทรายจอมบวกจากโมร็อกโก พร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาทีศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ถ่ายทอดสดวันนี้ทางช่องแปด ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปการกีฬาแห่งประเทศไทย Sport Authority of Thailand เงินชโย ประกันเงินด่วน ครบจบที่เงินชโย
L W C Super